สวัสดีครับ พี่ไก่จะมาวิเคราะห์ของสัปดาห์นี้กันนะครับ ก็คือวันจันทร์นะครับที่จะเราจะเข้าเทรดกันนะครับ ซึ่งเราเทรด day เราก็ต้องเทรดตามแท่งเทียนนะครับ ถ้าเกิดว่าแท่งแดงเนี่ยมันไปจบที่แนวรับ เราก็ต้องพิจารณา buy ขึ้นไปก่อนนะครับ อย่างเช่น วันนี้นะครับ H เอ่อ day day เป็นแดงนะครับ แต่ว่าดันจบที่แนวรับนะครับ เราก็ต้องพิจารณาก่อนว่าเราจะต้อง buy ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ โอเค พี่ไก่ครับ ถ้าเราดูดูดูมันเนี่ย พี่ไก่จะเห็นว่าก่อนหน้าที่มันจะขึ้นไป สามสี่ แท่งเนี่ย น้องจะขึ้นไป สามสี่ แท่งเนี่ย น้องได้ทำ lower low ชุดนี้ไว้นะครับพี่ไก่ เพราะฉะนั้นมันเป็นสัญญาณให้เรารู้ว่า เอ้ย กราฟเนี่ย มันเนี่ยมันเป็นสัญญาณขาลงนะครับพี่ไก่ ถ้าเกิดว่าจะขึ้นเนี่ยเขาจะต้องยืนเหนือเนื้อเทียนชุดนี้ขึ้นไปนะครับพี่ไก่เนื้อเทียน trend line นี้ด้วยขึ้นไปแล้วก็จะอาจจะย่อลงมา อย่างนี้ อันนี้อันนี้คือคือการการกลับเทรนของของ phase ชุดนี้นะครับพี่ไก่ แต่ทีนี้เขามาเคารพ trend line ชุดนี้นะครับอาจอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ แต่ว่าเนื้อเทียนชุดนี้มีคน มีคนเล่นจ้องจ้องที่จะ sell อยู่นะครับสามสี่ศูนย์เนี่ยเนี่ยแล้วทีเนี้ยก็ไปชุดเนี้ยคือคือที่ผมบอกพี่ไก่นั่นแหละ ว่าโซนนี้มันเป็นโซนโซนแนวต้านมันนะพี่ก็จะเห็นว่ามันก่อตัวชุดเนี้ยเนี่ยชุดเนี้ยก็เป็น ถ้าเกิดว่าจะซอยซอยเอ่อซอยโซนมาเนี่ยก็คือชุดนี้นะครับเนี่ยมันเป็นแนวแนวต้านที่เขาเคยทำไว้แล้วมันแล้วเขาขึ้นไม่ได้อะแล้วเขาก็ทิ้งตัวลงมาทำ lower low ครับ ชุดเนี้ยจะลองทำสรุปทำ low ทำ low ใหม่นะครับ ทีนี้ขึ้นไปก็ต้องมีเอฟเฟกต์นะครับขึ้นมาปั๊บเทลงมาเลย เกิดจากแรงข่าวหรือก็เกิดจาก trend line ชุดนี้ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่ามันกับมันกับ week เนี่ยก็เป็น lower low นะครับชุดนี้ก็ทำทำทำ low ทำ low ใหม่นะครับ ขึ้นไปเนี่ยก็คือสุดสวิงของของเขานั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาจะขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องทำยกขึ้นมาทำ low แล้วก็ดีดขึ้นไปข้างบนนะครับโอเค day นะครับพี่ไก่ day นี่คือแท่งยาวมากนะครับพี่ไก่แท่งยาวมากนะครับเนี่ยเราก็จริงๆแล้วเราก็ต้องโฟกัสหน้า sell แหละ แต่ว่า sell แล้วเนี่ยอยู่ที่ว่าแดงชุดเนี้ยจะมาเบรกชุดนี้หรือเปล่านะครับชุดเนี้ยชุดชุดเนี้ยนะครับเขาจะดันราคาขึ้นไปเพื่อเพื่อเพื่อทำราคาหรือเปล่าอย่างเช่น ก็จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า sideway แล้วก็ลงต่อนะครับ หรือนะครับ หรืออาจจะเป็นชุดนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ลงต่อก็เป็นได้เป็นได้ทุกอย่างแต่ว่ามันมันเสียโครงสร้างแล้วเราเราเราก็ต้องโฟกัสหน้า sell นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเขาสลับแท่ง sideway ที่นี้ดันราคาขึ้นไปเราก็ต้องเล่น buy ตามขึ้นไปก่อนนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ day นี่เสียโครงสร้างนะ เอช สี่ ยิ่งยิ่งเห็นเลยว่าเสียโครงสร้าง โอเควันนั้นที่ที่ผมตีผมที่ผมตี แปดสิบ เก้าสิบ ผมจะดูว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราพิจารณาเนี่ยเราจะเข้าได้ไหมนะครับ ลองผมก็ลองตีดูนะครับ โอเคพี่ไก่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาหลุดมาเนี่ย ชุดชุดนี้คือแนวรับนะครับพี่ไก่เนี่ยชุดนี้ชุดนี้คือแนวรับ แต่ถ้าเราเข้าไปดูใน day ในเทียงชั่วโมงเราก็จะเห็นนะครับว่ามันแต่นะครับชุดนี้จะจะน่า buy มากนะครับชุดนี้เนี่ยคือมุมเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ย แนวรับมันมันมันทั้งโซนนี้เลยนะครับพี่ไก่นี่คือแนวรับทั้งโซนเลยนะครับ แต่เราจะหาจุดที่เราเราคือคือเราเล่นได้เราเรายอมรับได้เราก็เลยมามาตีข้างล่างมุมนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงนะครับ เราจะไปเสียข้างทั้งหมดเลยก็ไม่ได้นะครับ โอเคครับพี่ไก่แต่ถ้าเกิดว่าเราตีฟิโบนัชชีเราเห็น low แล้วนะ low แล้วก็ low lower low นะครับ เราก็ตีฟิโบนัชชีเลยปั้งมาถ้าเกิดว่าเขาเขาเขาเบรกจุดนี้นะพี่ไก่เขาจะขึ้นไป test จุดไหนบ้างนะครับพี่ไก่เราก็จะใน time frame เอช สี่ เนี่ยนี่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือที่ผมตีไว้เนี่ย base เอช สี่ เนี่ยนะครับ base เอช สี่ ก็คือโซนที่ราคามัน คือราคาโซน buy นะมันน่า buy แล้วนะครับมันมันมี base ชุดนี้ที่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 สวยมากนะครับ คนทุกคนเห็นเห็นกันทุกคนเลย อยู่ที่ว่าเราจะคมแค่ไหนว่า base ชุดเนี้ยเราจะเข้าได้จุดไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปเนี่ยคือคือเทยาวยาวแน่ๆนะครับผมผมผมคิดว่านะ จุดที่ สอง ก็คือจุดสามเอ่อสามจุดสามสิบแปดจุดสองเนี่ยก็เป็นจุดกลับตัวอีกชุดหนึ่งนะครับ จุด low จุดที่จะกลับตัวอีกชุดหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเขาเลยขึ้นมาเนี่ยชุดนี้จะสวยนะครับ โอเคครับพี่แขกให้เรารู้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยของของมันน่ามันน่า sell แล้วนะนะครับ โอเคครับพี่ไก่มาดู เอช หนึ่ง นะครับ เอช หนึ่ง เนี่ยโอ้เราก็เล่นตามสวิงนะครับ ที่ผมตีเล็กๆไว้เนี่ยก็คือ time frame เล็กนะครับเขาจะมีการกลับตัวที่ที่นี่หรือเปล่าหรือว่าหรือว่าขึ้นจะตึ้งขึ้นไปข้างบนนะครับ ขึ้นไปข้างบนเนี่ยต้องดีดแรงแน่นอนนะครับโอเคไก่เนี่ยสวิงเนี่ยครับพี่ไก่ลงมา ทะลุสวิงนี้ใช่ปะที่จริงแล้วมันควรที่จะ break swing นี้แหละ แต่มันอาจจะมีเหลื่อมๆมานะครับ ชุดนี้ก็เป็นแนวรับอีกชุดหนึ่งนะครับอยู่ที่แนวรับ นะครับ แนวต้าน ก็คือชุดนี้คือ เอส อาร์ Fib เลยแหละ จากแนวต้านนะครับ ขึ้นไปแล้วลงมาเป็นแนวรับ แล้วก็ขึ้นไปชุดนี้มีเอฟเฟกต์แน่นอนนะครับผมคิดว่านะ สองนะครับ อ่าพี่ไก่เห็นไหมชุดนี้ เนี่ย ที่ผมบอกว่าโซนเนี่ยมัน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 คือแนวรับทั้งโซนเลยนะครับ แต่ว่าเราจะหาที่เรา ถูกจริตเราที่เรายอมรับได้ก็คือชุดนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูเซมสามสิบพี่ไก่ก็จะเห็นว่า มุมตรงนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ นี่ มุมเนี้ย มุมเนี้ยผมผมต้องการที่จะสมมติว่าเราเราชาร์จห้าสิบเนี่ยโอเคถ้าเกิดว่าลงมาเนี่ยเราต้องบริหารจุดสักหน่อยนะ ลงมาที่ห้าสี่ห้าแปดแต่ที่จริงแล้วเนี่ยผมอยากอยากได้อยากได้อยากได้แบบนี้มากกว่านะครับ อันนี้คือเด้งแน่นอนนะครับ เนี่ย อันนี้คือรอได้คือเด้งแน่นอนนะ แต่ชุดเนี้ย เผื่อๆไว้หน่อยเผื่อมันมีการเด้งนะครับพี่ไก่ เนี่ย สี่แปดห้าศูนย์เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เด้งก็คือยอมมาที่สี่ห้านะครับ ชุดเนี้ย นะครับ เอ็ม สิบห้า นะครับพี่ไก่ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สิบห้า นี่ครับนะครับ ที่จริงแล้วชุดนี้ก็น่าเล่นนะครับพี่ไก่นี่นี่นี่หนึ่งชุดสองชุดนะครับ จะไปไหนละ อืม เนี่ยครับพี่ไก่ที่ผมตี เนี่ยมันจะเป็น ชุดเนี้ยลงมาไม่ได้ได้ ชุดเนี้ย แนวรับนะครับ แนวรับดีขึ้นไปปุ๊บทะลุปึ้งแสดงว่าขึ้นมาชุดนี้มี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 ออเดอร์นะครับเพราะว่าทำ lower low ทะลุทะลุ low นี้ lower low นะครับชุดนี้เหมือนกันนะครับ ชุดนี้ นะครับน่าจะเป็นแนวรับชุดชุดหนึ่งละชุดอะไรไม่รู้อะแต่มันดีขึ้นไป ดีขึ้นไปแล้วปึ้งทำ lower low ใหม่นะครับแสดงว่าขากลับมาชุดนี้จะมีนัยยะแต่ถ้าเกิดว่าเราเราไปดู เอ็ม เอ็ม ห้า เนี่ยเราก็จะเห็นว่า base ชุดนี้มันสวยนะครับ base base time frame เล็กนะพี่ไก่เขาอาจจะ มันอาจจะย่อนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่จุดกลับตัวนะครับจุดกลับตัวมันอยู่ข้างบนนะครับโอเค ประมาณนี้ครับพี่ไก่ <laughs> อาจจะดูเร็วๆแล้วก็แบบ อาจจะไม่เข้าใจแต่ผมมองว่า โอ้ถ้าเกิดว่าขึ้นขึ้นถึงจุดนี้คือขึ้นเยอะมากเลยนะพี่ไก่ มาดู สาห้าพันจุดเลยนะพี่ไก่ผมมองว่านี่แหละ มันควรที่จะกลับตัวที่ประมาณนี่แหละพี่ไก่ ผมคิดว่านะ ประมาณ สามพัน สามพัน ถ้าเกิดว่าไม่มีข่าวก็ประมาณ สองพัน สามพัน วิ่งไม่เกินนี้หรอก แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปโอเวอร์ห้าพันเลยนะพี่ไก่มันอาจจะไม่ใช่วันนี้เออไม่อาจจะไม่ใช่วันจันทร์หรือวัน อาจจะวันพุธก็ได้นะพี่ไก่แต่ ถ้าเกิดว่า เขาจะขึ้นนะพี่ไก่นะ ผมมองว่านะ sideway ขึ้น หนึ่งช็อต สองช็อต สามช็อต แล้วก็ปึ้งลงมา ชุดนี้อาจจะทำเป็น liquidity ก็ได้นะพี่ไก่ มองว่าอย่างนั้นนะมันอาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าถ้าเกิดว่าขึ้นถึงนู่นนะ เขาอาจจะ นี่ก็ได้ หรือ หรือ นี่ก็ได้นะครับพี่ไก่ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปถ้าเกิดว่ามันมันไต่ราคาขึ้นไปเราก็ต้องเล่น buy ตามนะครับ sell อาจจะ sell ได้น้อยนะครับ sell ได้ชุด เล็กน้อยแล้วก็ ต้องเก็บนะครับพี่ไก่ ให้พี่ไก่ครับผมผมลอง backtest เอ่อ ผมลอง backtest เมื่อเมื่อเช้าเนี่ย ถ้าถ้าถ้าเราตีแนวรับแนวต้านไว้เนี่ย เรารอให้มันเกิด เสีย downtrend ที่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า ก่อนเราค่อยเข้าก็ได้นะนะพี่ไก่ เราช้าที่ เอ็ม ห้า เนี่ยเราก็ต้องดูโครงสร้างว่าด้วยว่า เอ็ม ห้า มันเสียโครงสร้างหรือยังแต่ถ้าเกิดว่ามันเสียโครงสร้างเนี่ยเราชาร์จที่เส้นเราต้องไปเก็บที่มุม นะครับพี่ไก่อย่าดื้ออย่าดื้อรั้นให้มัน ถ้าเกิดว่ามันทำ higher high ได้โอเคแต่ถ้าเกิดว่ามันทำ higher high ไม่ได้เราก็ต้องเก็บก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าโครงสร้าง เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า มันเสียแล้วอ่ะมันจะลงนะครับพี่ไก่เราก็ต้องดูโครงสร้างด้วยนะครับพี่ไก่ โอเคครับพี่ไก่ประมาณนี้ครับ